ครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับโยพันล้าน channel วันนี้ก็มาทำส้มตำกินกันอีกแล้ว นี่นะฮะลงมือเองทุกอย่างโดยที่ไม่ง้อภรรยา ต่อไปสับมะละกอกัน โอ้ยฟานเป็นบ่นอบาด แล้วตอนนี้เราก็สับมะละกอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็มา ตำกันละ มากินมะเขือเทศพี่น้องใส่มะเขือเทศอะไร
กินนะเอาลงใส่แล้วมันกินนะ
กินสิ
กับข้าวกับยังหยังมันยังบ่กินขึ้น ผัวมักคนละอย่างผัวมักบักเทื่อใหญ่มักบักเทื่อ
นะ
โอ้เฒ่า
ครับผงชูรสใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับ โอ้ย มันล้นครกเพื่อน ทำยาก ทำเสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่ดู เทใส่ถาดละอ่า น้ำลายไหล ชอบครับชอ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 บกินส้มตำนี่ชอบมาก อืม ขูดเอาทุกเม็ด อืม โอเค ครับเพื่อนๆ ก็ส้มตำเนาะใส่ไข่ต้ม อันนี้คือข้าวผัด ข้าวเหนียวนี้ซื้อเอานะครับ ซื้อไปซื้อที่ตลาดนะครับ ไม่ได้นึ่ง นี่ก็ผักลวกนะครับเพื่อน โอเค มา เรามากินกันหิวแล้ว ข้าวเช้าปนข้าวเที่ยงนะครับตอนนี้ เพื่อนทีนี้เราเราก็มากินกันฮะชิมก่อนเนาะ ว่ามันจะแซ่บไหม อืม น้ำหก อืม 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 เยี่ยม อร่อยผมนะ แต่ไม่รู้ว่า จะอร่อยกับคนอื่นหรือเปล่า เพื่อนๆทีนี้ก็ขอเวลากินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า ส้มตำเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ